ต้องดันต้องดัน ดันดันดัน แล้วพี่โชคได้เต็มลำนะ แล้วล้อมดาร์กเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าข้าวออกเดี๋ยวไม่ถ้าถ้าข่าวดีออกเดี๋ยว
ต้นไม้กี่ท่อนคน โอ้ท่อนใหญ่เลย ภาษาเวียดนามอีกแล้ว
ภาษาเวียดบ่แบบนี้นี่
ภาษาเวียดนาม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันคืออย่างพี่เขาเขียน
ก็เจ้าของออเดอร์มาไง
โอ้ ซื้อเจ้าของเล่นมานี่
ใช่ครับเจ้าของว่าข้ามไปฝั่งนู้นปุ๊บ ก็จะบอกเลยว่าคนเนี้ยแยกเลยว่าเป็นของใครของใคร
เขาจะแยกมันบ่ อ๋อ กลุ่มหนึ่ง
ท่อนเบลอเลยเนี่ยนางฟ้าเลยเนี่ย ท่อนนี้ท่อนเดียวอยู่หมัด
โอ้แต่ท่อนนี้ท่อนเดียวน่ะ
หืม
สุดยอดเลยเลย ไอเสียงเหรอที่นั่นแล้ว